สวัสดีค่ะ ข้าวเองค่ะ วันนี้เนี่ยข้าวเนี่ยก็จะมาฝากร้านให้ทุกๆคนนะคะ เป็นกิจกรรมของโรงเรียนข้าวนะคะ เป็นกิจกรรมตลาดนัดสาธิตนะคะ ของโรงเรียนสาธิตนวัตกรรมนั่นเอง วันนี้เนี่ยข้าวก็เลยอยากจะมาโปรโมทร้านกับทุกๆคนนะคะ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราได้โพสต์ขายของลงไปในเอ่อเฟซของ อาร์ เอ็ม ยู Marketplace เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นบุคลากรของราชมงคลธัญบุรีคลองหกเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ นี่เนี่ยก็จะเป็นโพสต์ของพวกโพสต์ของเรานะคะ ที่โพสต์ไปใน อาร์ เอ็ม ยู Marketplace นะคะ ร้านเราเนี่ยขายสบู่สองสูตร ยี่สิบห้า บาทค่ะ มีสูตรขมิ้นถั่วเขียวและสูตรขมิ้นกาแฟนะคะ และก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเทียนหอมสองกลิ่นค่ะ มีกลิ่นลาเวนเดอร์ และก็กลิ่นกุหลาบนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทเท่านั้น และก็ยังมีกิ๊บติดผมนะคะ ให้เลือกซื้อกันอีกด้วยเป็นกิ๊บน่ารักน่ารักนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นช่องทางการติดต่อนะคะไว้ในนี้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นที่โพสต์ไปนะคะ ก็คือ เฟซ อาร์ ยู Marketplace นะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นบุคลากรของราชมงคลธัญบุรีนะคะ แล้วอยู่ใน อาร์ เอ็ม ยู Marketplace ด้วยเนี่ย ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ พวกเราเนี่ยมาจากร้านแกมไฟค่ะ ตอนนี้เนี่ยเปิดรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอย่าลืมมาอุดหนุนร้านพวกเรากันเยอะๆนะคะ